สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องตาต้าชาแนลนะจ๊ะมื่อนี้อยู่กับคุณแม่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อืมสองสาวสิไปใส่นี่แม่สิพาลูกไปใส่
ะ พักโทรศัพท์
ฮะ
จะจะพาไปกินไปกินอย่างเขาไปลองไปทำธุระก็จะไปกินข้าวก่อนนะคะ
ไปกิน อ๋อ จะไปกินข้าวก่อน
เข้าอีกแล้ว
อันนี้ก็แม่ยุ้ยเป็นคนขับรถนะจ๊ะโซเฟอร์ประจำ
โซ่เปิดประจำทีมงาน
ซุปเปอร์ประจำตัว
กลายเป็นโซเฟอร์ประจำตัวลูกล่ะนี่เลย
สาวประจำทีมงานบอก
อืม สาวโซเฟอร์เพราะว่าอัน
บอกว่าให้ครับ ออกก็บอกครับ
พี่ช่างเพิ่นมาอยู่นะคะ
ปีชา
พี่ช่างเพิ่นตื่นขึ้นมาเห็นแต่อันนั่งอันเฮ็ดแอดมินอยู่
ผู้ใดคือปีศาจ
เอา
เอาแฟรนน่ะเด็ลูกสาวมึงตัว
ปีสร้าง
นูตลี่สาวหนาบ่มีตา
พูดน้อยๆกูโมเลยแหมผู้หุ่นบางๆร่างเล็กๆน่ะนะ
น้อย
ไปบอกให้นาง
สาวสารเป่า
อืม
แต่หนาไม่นั่งคือซาลาเปาอีหลีเด้
โอ้ยมื้อนั้นไปอุบลให้กินเจ็ดหน่วยพุ่น
ซาลาเปาน่ะ
อืม
งง
ไปหาบอสมื้อนั้นจะได้จังซาลาเปาว่างไว้อยู่
ซาลาเปากองหนึ่งตอนนั้นนั่นซาลาเปากองหนึ่งมีอยู่แปดก้อนแมันมาล่ะ
เออ เออ
บัดที่นี่นั่นอุ้ยแปดก้อนหรือจะก้อนวะนี่ล่ะประมาณนี่ล่ะ
อืมประมาณนั้นแหละ
มาที่นี่บอสนั่นคือซื้อมาแล้วบอสก็เลยเอาเนื้อกระล่างเลยว่างไว้จังสินะว่างไว้ข้างหน้าจังสินั่งกันเลย
เออ
คุยโทรศัพท์เธอคุยโทรศัพท์เทิงกินนะมือนี่กะกระจับเบิดละกระจับมากินเบิดละกระจับมากินนะ
เออ
บานั้นบอสอิ่มและบอกว่าซั่นนั่นอันนุดกินเด้อนี่ว่าซั่นเพิ่นว่า อันเอ้ยกินโลดนุดมันหลายอันอยู่ว่าซั่นนั่นเอื้อยอันอันกินอันเดียวก็พอละว่าซั่นเบิดจังสิไปกินใหม่เพิ่นว่า
นี่ไปมาก
บานผู้ทั้งนั้นเธอคุยโทรศัพท์เพิ่งกิน เบิดมาสิว่าเปิดเอาไหม
เออ
ยังอยู่อันเดียว
โอ้โหกระเกียงมันโหด
กินหลายคักแล้วนะ
ถ้าอ้วนมันจะไปใส่อีกมันอ้วนมันใส่
ปกติเนี่ย ถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถ้าบ่มีข้าวเปล่านี่บ่ยอมเด้
ตอนกินก๋วยเตี๋ยวก็ขอปลาบอก
เออ
แม่นต้องขอข้าวเปล่าอ่ะ
ข้าวสวยแมันบ่
ใช่ข้าวสวยมาด้วยหนึ่งจานโหลด
จักหน่อยมันกับบริยางมันสิกินไปคือโอบีหลุนอ้วน
อย่าว่าแต่แล้วแม่เจ้าคือกันห้อมแล้ว
ว้าย
โอ้ ย
อ๋อ
ปากดีจอดกูนั่น
อย่าเว้าให้แม่อย่าเว้าให้แม่มันบ่ดี
อ๋อน้องขอโทษน้องมาพีน้อง
นิวมึงไปหยังกูตัด
กระเมน
บ่แม่นกูว่าอย่าเว้าให้แม่มันบ่ดี
นะ แล้วนิวมึงไปหยังละนี่กูตัดนะคะ เอากันไก่มาตัดมึงนะ
หัวว่าสัตว์นะจ้ามันขึ้นมันไปถอดไข่แม่น่ะนะ
ไอ้อย่าหัวนะ
บิวตี้ได้นั่นทอด
บิวตี้ถอดไข่แม่เฮ้ย
กลัวมันผาด
หมู่เฮ็ดเนาะอยากอันเนาะกินมาซุ่มลูกเขาบ่ทันได้กินข้าวเขาหิวข้าวพี่ว่าผู้จอยๆเจ้าของกินแล้วเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดมาก็ยังกินน้ำเขาอีกอยู่ไปนั่งกินแตะกอนหมู่พุ่น
มุนอุยปุย กูไปให้เขากิน กูไปให้เขากินหนู
อันว่าเขาเบิดติบประสันจะไปหามอเตอร์ไซค์เขาจนมาเคืองติบคือเก่า
กินนี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงอีหลีเลย
เรื่องกินนี่ยกให้ที่หนึ่งจริง ๆ แล้วก็
ให้ใครคะ
เรื่องหาของกินมาให้หมู่กินนี่ก็ยกให้ที่หนึ่งจริงๆว่า
หนูมูกระถากินอย่าง
มัน
ถามหมู่นี่ว่าหิวเข่าวบ่จะสั่นเดี๋ยวแม่สิไปเอามาให้กินเด้อไปเอา
เดียว
แต่เธอจะขอจะคอยของกินอีก
มานี่ ไปเอามาหอดนี่แล้วแต่มึงเด้อสิมานั่งกินบ่กินกูหามากกูก็สินั่งกินท่าเขาเบิดละกันแล้วมึงสินะ
โอ้ยว่าบาปกูกูเอาหามากกูก็หาหมูกินอยู่เห็นว่าก็ได้
มันอีกอย่างหนึ่งเพิ่นมันนี่มัน สมมุติหมูไปเฮ็ดมาแล้วมาโอ้ยอยากซิมอันนี้ลองเบิ่งเว้ยมันนี่ซิมเนี่ยนะ
ที่มาเมื่อคืนที่เธอได้กินนั่นคือเหลือแม่กินได้นั่น
ว่าบาปกู กูไม่ให้อะไรเขากินเลยอีดีเนี่ยน่ะนะ
คันว่าเหลือนั่นบ่ได้กิน
กูซิมน้ำบิวตี้ซื้อๆคือ
แม่นอยู่บ่แม่
มื้อนี้นะคะจะไปกินก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟอินดี้นะคะ
แซ่บเด้อ
อันเคยกินแล้วหรือว่าเบาให้ซุ่มนี่ฟังพวกนี้ก็เลยบ่ฮั่นเคยกินโอ้แม่ดีเคยกินแล้วตาตาเคยบ่ฮั่นเคยกิน
เนาะ
ป้าดามจูนเคยไปหรือบ่
เคยไปแล้ว
เออมีผู้เดียวบ่ฮั่นเคยกิน
เอามาให้กินดูเดี๋ยวจัง
เดี๋ยวจะพาไปชิมนะคะ
เดี๋ยวจะไปเบิ่งนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวเป็นแนวใดนะครับพี่น้องค่ะ มาแล้วครับพี่น้องค่ะเอาคือเลิศแท้
เลิศอยู่บ่
เลิศอยู่
ก็บอกแล้วว่ามันเลิศ
ถ้าซั่นบ่เลิศมันสิเบิดไวบ่
หมอสุดท้ายเด้นี่
บ่สุดท้าย
หมอสุดท้ายเกี่ยวกับมือนั้นมากกับหมอสุดท้าย
เออเก็บบ่ได้กิน
แมนอุ้ยมันคือบึบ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 
เก็บบ่ได้ชิม
เส้นก็มีแบบนี้นะคะ
สิ
แม่น
มีสีแบบ
นี่แบบหลายเส้นเพราะมันเป็นถาดแล้ว
มี เส้นมีเหลืองมีขาวแล้วก็มีเขียว
อันน้ำจิ้ม คือปรุงว่าต้องปรุงตักอันนี้ใส่รสกระแซ่บ
แล้วก็เส้นเล็กใช่ไหม
มีเส้นเล็กเส้นหมี่มีเหลือง
ลูกชอบกินแบบนี้เมื่อไหร่กินให้บ้าง
อ่ะสดสด
อะไรนะขอบคุณมากมาก
ขอบคุณค่ะ
อันเอาสอนมันเห็นได้หันบ่เนาะ
อันอยู่ในนี่แหละแม่
อ๋อเพิ่นเอาไว้ในนี่ตัวสั่น
อืม
เอ้ยเยา
อืม
มาให้ลูก
ตักเอาละเอียด
อร่อยหอกนะคะ
อร่อยหอก
อืม
จอนนี่หอก เอากระซื้อร่อนเด็ด
ไม่ใช่เกิดขึ้นนะ
มึงอย่าเด้อจมเครียดกินเหล้ามึงเคยเห็นบ่
อืม
สาวโฆษณาบอก
เนี่ย อย่างนี้นะ
เจ้าของเป็นพรีเซนเตอร์
ตักกินกับอันนี้
เอาน้ำจิ้มเหรอ
มันราดน้ำจิ้มเลยลูก
ตักน้ำจิ้มอย่างนี้ราดเลยนี่กระแซ่บไม่ต้องปรุงอย่างอื่น
อืม
จริง
อืม
เพราะว่าเคยมากินเทือนึงแล้ว
มันอร่อยจริงๆ
จะตำเฮียขอแรกดูเลยนะ
นี่
นิ้วเป็นอย่างนิ้วล็อกไว้เลยมาเนี่ยแล้วเป็นอย่าง
ฮะ
นิ้วล็อก
นิ้วล็อกบ่หรือเป็นอย่างมาเนี่ยนี่ก็แม่โจรนะครับ
มาค่ะ ถั่วงอกเบิดบ่นี่ถั่วงอกนี่ซื้อกินแต่ผู้เดียว เอาไป
แม่อย่าซดอั่นน้ำร้อนเด้อหนังจะลอกเด้
โอ้ยหนูกูสาดเธอเลย
ลองดูอะ
ลองดู
ลองชิมก่อน
มาอย่าฝ่าวปรุงอันก็แบบว่าตักเอาเส้นใส่ตักใส่แล้วก็ตักน้ำจิ้มใส่ มันจะเป็นจั่งใด
ลองกดดู
ขอบคุณมากค่ะเอาไปเลย เอาไปเบิดพวงเลยตา
หลาย
เออ เออ
โอ้ยเดือดฟดๆอยู่พี่น้องค่ะ
โพสต์ขึ้นหน้านี่นะ
แหน่
หน้าเงือง
ว่าไงเอาจะดูนะแม่
อืม
มันไปกินบ้าพา
อร่อยนะคะ
ทุกอย่างสีเขียวแบบ
โอ้ยเส้นมาม่ามาแล้ว มาม่าของน้องน้องรุย
ลองดูนะคะ เพราะว่าน้องตาต้าไม่ยังไม่เคยมากินเด้อพี่น้อง
ลองเบิง
น้ำจิ้มแดงเออนั่นละ
อันนี้บอก
เออ
เออ
เออประมาณ
แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนี่
มื้อนี้ลูกขออนุญาตกินเนื้อเด้อ
มักสามอันซุปเปอร์เบิร์ดสามถ้วยเป็นบ่
ฮะ
น้ำจิ้มถ้าน้ำจิ้มมีสามอันมักมีสามอันซุปเปอร์เบิร์ดสามถ้วย
มื้อนี้ลูกขอกินเนื้อเด้อ เพราะมันลวกไง
แม่นว่า
เลิศ
แต่ว่าผู้ใดบางว่าก็ใส่น้ำปลาใส่หยังแต่เรา
ปรุงเอา
ปกติเขาว่าตักอันนี้ใส่ก็พอดีแล้วสำหรับเราเดะ
มันเป็นน้ำซุปนัวอยู่แล้วนะครับพี่น้อง
เพราะว่าน้ำซุปมันอร่อยแซ่บบ่แซ่บจนหัวหยอง
โอ้ย
โอ้ย
ที่บอกให้ลูกครับแก
นี่เด้ผู้เพิ่นกินแล้วเข้าแล้วแล้วเด้นี่
โอ้ยหนูยังยังว่าถามมากินพ่อมูนี่
ค่ะ
อีหลีตื่นขึ้นมาว่าได้กินข้าวอยู่เด้อมั้ย
ตื่นยังตีห้า
ซูมคักๆยุยเห็นอยู่บนหนวดอันยุยอึ้ง
อ๋อ
มัดสวนคักแก่
เอาอ้ำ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 นะคำหนึ่ง
อ่ำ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 ชิมก่อนนะ
อาอาอาอ้ำอ้า
ก็ปรุงก็แซ่บแล้ว
วอร่อย
อืม
โอ้
อืม
เลิศด้วย
อืม
มาสิหูบครับแซ่บ
อืม
นี่เครียดกบเถอะ
แบบ โอ้ย
เลิศบ่
เลิศ
ทำ
ฉ่ำมากนะคะ
ฉ่ำนะคะ
ทำมง